สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้แอดมาอยู่บริเวณสะพานยกระดับนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 นะครับกำลังจะผ่าน ชุมชนบ้านเมงด้านหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาลอดสะพานเกือกม้านะครับ ขออภัยฮะ เดี๋ยวจะมาลอดสะพานยกระดับนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีสะพานเกือกม้าอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวก็จะลอดสะพานเกือกม้าด้านหลังด้วยนะครับ มาแล้วฮะ เสียงหวีด โอ้ยสีอย่างนี้ หน้าตาแบบนี้ number อะไรเดี๋ยวมาลุ้นนะครับ ใช้ 450 4505 หรือเปล่านะครับ หน้าตาอย่างนี้ มี 4505 กับ 4509 นะ ลองดู ว่า number อะไรนะครับ กำลังลอดสะพานยกระดับนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ นี่นะครับฮิตาชิ มาแล้ว เป็นรถนอน นั่งและนอนปรับอากาศทั้งขบวน มาแล้วนะครับฮิตาชิ 4505 ครับผม มาแล้ว 4505 นะครับ อย่างที่แอด บอกไว้นะฮะหน้าตามันบอกนะครับ ฮิตาชิ 4505 นะครับทำขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 ต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ ผ่านไปแล้วลอดสะพานเกือกม้าด้านหน้าด้วยนะครับ ชุมชนบ้านดงยางนะครับ เดี๋ยวอีก1 กิโลเมตรนะครับ จะจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งด้านหน้านะครับ เลี้ยวโค้งไปก็ สถานีจะอยู่ขวามือนะครับ ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หากว่าถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ